สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่ติดตาม MAYU เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทักนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเอาใจคนสายมูนะคะ นะเรามาดูซิว่าหลังราหูย้ายนะ หลังจากนี้ไปเนี่ยที่ท่านเปิดดูเนี่ยไปจนถึงประมาณสิ้นปีเนี่ยนะ สถานการณ์ ดวงชะตาจะเป็นอย่างไรบ้างของสิบสองราศีทับให้นะ ในที่นี้เราจะมาดู ราศีมังกรดูซิว่าหลังราหูย้ายเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ มันอยู่ที่ความเชื่อของแต่ละคนนะคะ ทานศีลภาวนานะแล้วก็อยู่ที่บุญของคนด้วยนะคะ นะคะเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะอย่าไปซีเรียสอย่าจริงจังกับการทำนายนะดูเป็นแนวทางไปเรามาดูซิว่าชาวราศีมังกรหลังจากนี้ไปเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับเจ้าชะตา นะโอ้โหเป็นอะไรที่ดีมากนะชาวมังกรบอกได้เลยหลังนี้จากนี้ไปเนี่ย หลังราหูย้ายเนี่ยแล้วแต่ความเชื่อนะคะ สิ่งที่ทำได้อีกอย่างหนึ่งก็คือทานศีลภาวนานะคะ นะอันนี้สายมูจะถ้ามีความเชื่อเรื่องราหูนะเราก็ดูให้นะ ดีมากเลยนะคะชาวมังกรบอกได้เลยการงานตำแหน่งหน้าที่การงานมีความยิ่งใหญ่ นะคะเป็นที่เกรงขามเออ นะคะ อืมเหนือคน <laughs> ศัตรูมีบุญบารมีมีบารมีนะได้ได้เป็นใหญ่เป็นโตตำแหน่งหน้าที่การงานมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบางท่าน นะได้ไปถึงต่างประเทศหรือมีตำแหน่งหน้าที่ที่ต้องได้ไปถึงต่างประเทศแม้กระทั่งการเรียนก็ตามนะบางท่านอาจจะมีการได้ไปเรียนในที่ไกลๆหรือได้ไปเรียนต่อต่างประเทศหรืออะไรประมาณนี้นะคะ นะเป็นดวงของผู้นำนะชาวมังกรนะบอกได้เลยดวงดีดีมากเลยได้ไพ่เอ็มเพลดีมากเลย นะคะ อืม บางท่านนะบางทีนะแฟนชาวต่างชาตินะเนี่ยนะ เออการงานตำแหน่งมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถ้ามองในลักษณะของการงานนะมาแยกงานให้นะ งานนี้ต้องเหนื่อยหน่อยนะคะต้องดูแลตัวเองด้วยงานเหนื่อยต้องคือมีการตั้งตัวได้บางท่านได้งานเนี่ยเห็นไหมมันเป็นไพ่ของ เจ้าชะตาเนี่ยแหละดีแล้วงานก็จะดีมากต้องเหนื่อยหน่อยต้องตัดสินใจ ฝ่าฟันอุปสรรค เลี้ยงตัวเองได้ด้วยว่างั้นเถอะนะเอาตัวรอดได้ นะคะหน้าที่การงานหลังจากนี้ไป นะ ถ้ามองลักษณะการงานนะทีนี้เรามาดูเรื่องเงินเรื่องโชคลาภบ้าง โอ้ไพ่สิบเหรียญเอ้ยไพ่เก้าเหรียญ อะไรจะปานนั้นบางท่านได้รับมรดกหรือโชคลาภเงินทองการเงินหมุนเวียนดีเออ สมหวังเรื่องเงินเงินทองทองนะเคยที่เคยที่ลำบากก็จะดีขึ้นนะ ได้เงินก้อนโตด้วยเออได้โชคด้วยถ้าใครมีโชคนะก็จะได้โชคแบบฟุกๆอ่าส่วนโชคฟุกๆก็อยู่ที่บุญคนนะคะเนี่ย เก้าเหรียญขึ้นเนี่ยดีมากเลย รวมทั้งมรดกรวมทั้งกิจการก็ได้ การเงินได้จากการตกเบิกหรือได้ จาก การเลื่อนตำแหน่งหรือมีเงินเข้ามาแบบ หมุนเวียน เออ ดีนะเก้าเหรียญเนี่ย ถือว่ารวยนะ ถือว่าโชคด้วย มรดกด้วย เออ นะคะ อืม ดีมากเลย อืม ค้าขายก็จะดี เออ เนี่ย แล้วมามองในความรัก ความรักนี่เจอคู่แท้ละ เจอคู่แล้วนะ หรือ อ่า เป็นในลักษณะที่แบบเกื้อกูลกัน เห็นอกเห็นใจกันนะ ประมาณนั้นนะ เป็นดวง ที่ยังเกื้อกูลอุปถัมภ์กันในเรื่องของความรักนะคะ เนี่ย อืม อุปถัมภ์กันในเรื่องของความรัก ถ้าเจอคู่ก็เจอคู่ที่ถูกใจ เอื้ออาทรซึ่งกันและกัน บางท่านอาจจะมีแฟนเป็นชาวต่างชาติ หรือมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี แล้วก็ได้ คนที่มีฐานะดีรวยด้วยนะคะเนี่ย อืม คนที่เคยมีปัญหากันก็จะคอยตกลงกันได้นะ อันนี้เราพูดถึงราหูหลังจากราหูย้ายนะ นะคะ ทีนี้มาดูสุขภาพ อ่า ต้องระมัดระวังเรื่องการกินด้วยนะ เรื่องท้องเรื่องไส้ นะคะ อวัยวะสืบพันธุ์ อ่า ท้องไส้เนี่ย นะคะ ต้องระมัดระวัง นะหรือกินหรือกระเพาะเนี่ยนะหรือความเครียดไมเกรนเนี่ย เนี่ยเพราะทำงานหนักไงเหนื่อยเหนื่อยกับการทำงานนะคะ ทีนี้มาดูอุปถัมภ์หมายถึงการช่วยเหลือต่างๆในเมื่อคุณเก่งแล้วเนี่ยผู้อุปถัมภ์คุณก็ยังไม่ได้ไปหาง่ายๆหรอกนะก็สบายๆนะไปเมื่อไหร่ก็ได้ ผู้อุปถัมภ์นะ สบายๆนะบางทีก็ ยังช่วยเหลือตัวเองอยู่เพราะว่ายังไม่ได้เดือดร้อนพอที่จะไปหาผู้อุปถัมภ์ว่างั้นเถอะนะคะแต่ก็มีนะพร้อมที่จะให้ช่วยเหลือ สบายๆมาก นะส่วนบริวารก็ต้องระมัดระวังหน่อยอาจจะมีการ ของสูญหายหรือมีปัญหาเกี่ยวกับ คนใกล้ชิดนะอาจจะเป็นลักษณะของ อมีเรื่องปกปิดบางสิ่งบางอย่างหรือ ขโมยหรือว่าของหายเนี่ยระมัดระวังคนใกล้ตัวนะคะ แต่ถ้าเราควบคุมระมัดระวังอยู่แล้วก็ นะก็อย่าให้เกิดขึ้นก็แล้วกันนะคะ คือก็คือก็คือระมัดระวังบริวารนะบริวารใกล้ๆเนี่ย หรือเป็นลูกหลานก็ตามเนี่ยระมัดระวังนะอาจจะมีเรื่อง ของหายนี่แหละนะ ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะก็คงจะ เป็นการทำนายของชาวราศีมังกรประมาณนี้นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะอย่าเคร่งเครียดนะคะเพราะว่าเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคิดว่าดูเพื่อ เอ่อเป็นแนวทางดูเพื่อความเพลิดเพลินนะคะอย่า อะไรมากมายอยู่ที่การกระทำของเราด้วยนะคะส่วนหนึ่งทานศีลภาวนาในเมื่อดวงชะตาดีนะชาวมังกรเนี่ยดีมากนะบอกได้เลยหลังราหูย้ายเนี่ยถือว่าดี นะทั้งตำแหน่งหน้าที่การงานทั้งการเงิน นะอ่าทั้งความรักคู่ครองนะ อืม อยู่ที่การตัดสินใจด้วยนะคะ ส่วนหนึ่งหน้าที่การงานเนี่ยแต่เหนื่อยเหนื่อยก็ต้องระมัดระวังตัวเอง นะสุขภาพก็เรื่องการกินนี่แหละ แล้วก็อวัยวะสืบพันธุ์นี่แหละต้องระมัดระวังนะคะ แล้วก็ช่วงท้องช่วงล่าง นะคะ ผู้อุปถัมภ์ก็ถือว่าสบายๆนะไปหาเมื่อไหร่ก็ได้แต่ส่วนใหญ่นะคุณจะไม่ค่อยจะ เข้าหาผู้อุปถัมภ์ในช่วงครึ่งปีหลังนี้เท่าไหร่เพราะถือว่าอะไรมันก็ดีๆหมดแล้วนะ อ่าบริวารก็ต้องระระมัดระวังนะ ข้าวของเก็บให้ดีๆนะอาจจะมีการสูญหายเกิดจาก อ่าเขาเรียกยังไงดีอะระแวงบริวารอาจจะนำความเดือดร้อนในลักษณะคือการขโมยนี่แหละนะ พูดกันง่ายๆก็คือของที่เราเก็บไว้ระมัดระวัง อย่าให้หาอ่า อย่าประมาทมันหายมามันเกิดปัญหาขึ้นก็เพราะนี่แหละบริวารใกล้ชิดนี่แหละต้องระมัดระวังนะ สรุปนะก็คือชาวมังกรเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากเนี่ยนะ เจ้าชะตาเนี่ยโอ้โหนะ เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากเลยเนี่ย หน้าที่การงานตำแหน่ง อืม ตกงานก็จะได้งานแต่เหนื่อยนะบอกได้เลยเหนื่อย อืมมีบุญบารมีมีตำแหน่งยิ่งใหญ่เออบางท่านได้ไปถึงต่างประเทศอย่างที่บอกแหละ การเงินก็ดีร่ำรวยเนี่ยเห็นไหมมีโชคด้วย โชคฟุกๆแล้วตะบุญนะคะบางท่านอาจจะได้รับมรดกหรือได้เงินจากการตกเบิกหรือเงินที่คุณอ่า อ่าจากผลงานนะคะ อ่าประมาณนั้นนะคะ ความรักก็ถือว่าดีนะคะ ก็คงประมาณนี้นะคะก็คงไม่มีอะไรมากสำหรับชาวมังกรถือว่าดีแล้วนะ โอเคนะคะ เดี๋ยวไปดูราศีอื่นอ่า ชอบกันยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อนะคะ จะได้ทำนายคลิปใหม่ๆดีๆให้กับท่านอีกในคราวต่อไปโอเคค่ะสวัสดีค่ะ